ผมเคยระบุชื่อหนึ่งพรรคไปแล้วยังยืนยันอยู่นะครับแล้วก็ยืนยันว่าพรรคใดที่จะเป็นอุปสรรคปัญหากับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันการปราบปรามทุนเทาพรรคใดที่ถูกครอบงำโดยเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวหรือใครก็แล้วแต่รวมไปจนถึงพรรคใดที่ไปสร้างความแตกแยกนะครับในประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนทางสังคมเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็จะไม่ไปร่วมรัฐบาลด้วยครับ
นะคะมันต้องเลือกด้วยว่าถ้าจะบอกคุณสมบัติเนี่ยเราจะพูดชื่อพรรคต่อไม่ได้นะคะเพราะว่าจะผิดกฎหมายเลือกตั้งทันทีถือว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยขอเลือกพูดเป็นชื่อพรรคแล้วกันนะคะโดยที่ไม่บอกคุณสมบัตินะคะก็คือที่จับไม่ได้จริงๆก็คือพรรคกล้าธรรมค่ะ
ถ้าเลือกได้นะครับผมเอง เราอยากจะเลือกทำงานกับคนที่บริสุทธิ์ คนที่ไม่มีอะไรด่างพร้อย และคนต้องมีความเป็นมืออาชีพ ทำงานจริงๆนะครับเพราะวันนี้วิกฤตจริงๆเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งจริงๆไม่เอื้อทุนเทาทุนดำหรือทุนใดก็ตามนะครับที่ไม่ได้ยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
สำหรับเพื่อไทยนะครับเรายืนยันอย่างนี้ครับว่าเราก็ไม่เอานะครับทั้งเทาทั้งดำนะครับแต่นาทีนี้เป็นเวลาของประชาชนในการเลือกนะครับเราอยากจะให้สิทธิประชาชนเลือกจากเรื่องของนโยบายจากเรื่องของการขับเคลื่อนประเทศจากความเชื่อมั่นในตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและตัวบุคลากรคือสสนะครับเมื่อเลือกมาแล้วเนี่ยเสียงของประชาชนไม่มีเทาไม่มีดำนะครับหากใครมีความเทาความดำสุดท้ายเรามีความเชื่อมั่นว่าประชาชนจะเป็นคนตัดสินและคนเหล่านี้จะไม่ได้เข้ามา
ผมตอบสั้นๆกันนะพรรคที่ไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขทั้งหมดนะครับเพราะหลักฐานเรามีอยู่แล้วนะครับว่าใครเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ใครเกี่ยวข้องกับทุนสีดำ นะครับอีกไม่ช้าก็ต้องมีรายชื่อออกมาอีกนะครับเพราะนั้นก็ผมก็ยืนยันนะว่าผมจะไม่ร่วมกับ <coughs> พรรคที่ เกี่ยวข้องกับพวกทุนสีดำทั้งหลายนะครับ
เรายืนยันชัดเจนว่าถ้าเป็นขาวเราร่วมด้วย ถ้าเป็นเทาเราไม่ร่วมด้วยแต่ไม่ให้เกิดวิกฤตการณ์ของ การชะงักชะงันยังไงต้องยืนยันว่ารัฐบาลที่จะเป็นคนเป็นรัฐบาลต้องเป็นพรรคฝ่ายขาวเป็นส่วนใหญ่หรือเป็นทั้งหมดฉะนั้นเรายืนยันว่าเรายืนอยู่ที่พรรคการเมืองฝ่ายขาวและเราเชื่อมั่นในพี่น้องประชาชนว่าจะใช้ดุลพินิจถูกว่าใครขาวใครเทา